White Channel เสนอ โลกสวยด้วยอิสลาม
บอสครับ เอ่อ นี่แฟ้มคอนโดที่หนองจอกครับ รบกวนบอสพิจารณาด้วยครับ เนคไทเส้นนี้สวยดีนะครับบอส ใส่แล้วดูภูมิฐาน เหมาะกับบอสมากเลยนะครับ นี่ โอ้โห เข้ากับเสื้อเชิ้ตด้วย อย่างกับออกมาจากแมกกาซีนเลยครับบอส
แต่เนคไทเส้นนี้คุณก็มาลาภรรยาผมซื้อให้ตั้งแต่วันอีดเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับ ก็ก็ยังดูใหม่อยู่เลยนี่ครับ แหมภรรยาบอสนี่รสนิยมดีจริงๆเลยนะครับ เออ ตอนที่บอส ตอนที่บอสเรียนโทที่จุฬาครับ
ผมจบมสวครับ
อ๋อใช่ครับ ใช่ครับ จบมสวบอสได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ เออไม่ทราบว่าบอสมีเคล็ดลับอะไรที่เรียนได้อัจฉริยะอย่างนั้นนะครับ
มันก็ไม่แปลกอะไรนี่ครับเพราะปีนั้นมีคนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหมือนผมตั้งเยอะแยะ
อ๋อแต่แต่แต่เท่าที่ผมทำงานกับบอสมาเนี่ย อืมบอสมีความเป็นผู้นำอยู่มากเลยนะครับเนี่ยถ้าผมจะให้เทียบเนี่ย แทบจะเทียบกับสุดยอดผู้นำ top five ของเอเชียเลยนะครับบอส
คงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งครับ
เออ เออคุณวินครับบอสคุณวินลูกชายคนโตของบอสเนี่ย แกดูมีแววความเป็นผู้นำเหมือนบอสมากเลยนะครับความอัจฉริยะอะไรเนี่ยแกได้แกได้บอสมาเต็มๆเลยครับบอส
อืมตะวินเนี่ยฮะ
ครับ
ตะวินลูกชายผม แกเพิ่งอนุบาลสองเองนะครับ คุณไปมองเห็นแววอัจฉริยะตอนไหนฮะ
เออ อ๋อ ดูจากแววตาไงครับบอสแววตาที่คุณวินเวลาคุณวินแกเล่นกับเพื่อนๆนะครับแกดีดลูกแก้วเนี่ยครับดีดโอ้โหแบบแม่นเป๊ะๆเลยครับบอสชนะเพื่อนทุกคนเลย เนี่ย ผมว่านะครับคุณวินเนี่ยเหมาะที่จะสืบทายาทตำแหน่งความเป็นบอสได้แน่นอนเลยครับบอส เออว่าแต่เนี่ย <laughs> บอสบอสบอสใช้แชมพูอะไรครับทำไมเคราบอสถึงได้แบบดูดูดกดูแดงแบบว่ามีสุขภาพดีขนาดนี้ครับบอส
คุณยาใจเข้ามาพบผมที่ห้องหน่อยดิ
มีอะไรให้รับใช้ครับบอส
คุณช่วยไปเตรียมทรายถังเล็กไว้ให้ผมหนึ่งถังนะ เผื่อผมเจอใครแถวนี้ที่ชอบยกยอปอปั้นเกินจริงจะได้เอาทรายปาหน้าอย่างที่นบีบอกไง
ครับ
เอ่อ เอ่อ ว่าแต่ โครงการที่หนองจอกจะใช้ทรายกี่คิวดีครับบอส
ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งให้เราปาทรายใส่หน้าคนที่ชมท่านอย่างเกินเลย หะดีษบันทึกโดยมุสลิม
โลกสวยด้วยอิสลาม